ตามติดชีวิตมอคค่า เอ้า ทำไร อะเดิน เดินไปไหนดี อ้วน เอ้าจำไม่ได้แล้วฉี่ไปแล้วนะลูก หืม หนูฉี่ไปแล้วนะ หืมไอ้อ้วน ทำไมนี่ขยะ ขยะลูก ขยะ ขยะ เฮ้ย ขยะลูก อุ๊ย อ้วน อ้วน อ้าว เดิน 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 ป๊าป๊ารดน้ำต้นไม้ เดินออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายที่อ้วน นะ เดินออกกำลังกาย เออ ดีมากเลยออกกำลังกายจะได้ผอมๆหน่อย เออ นี่ไง นั่นแหละ นั่นแหละ เดิน เดิน แม่เวียนหัว เออ เออ อ่ะ เออ อ่ะ อ่ะ ออกกำลังกาย เออ ดีมาก น่ารัก ดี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  เออ โอ้ย มันทำอะไร ฮะ บอกแม่ที่ทำอะไร เช้าๆอากาศดี ชมสวนหน่อย ฮะ นี่ไม่ได้อาบน้ำเลยอ้วนเอ้ย เอาฮึบ ยกขาข้างนึงไม่ล้มด้วย เป็นไง เป็นไงล่ะ ฮะ ไปไหนต่อ ออกมานี่ ออกมานี่ลูกมา มา ออกมาตรงนี้ เออ ออกมา อ้าวยกขาอีก เอา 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 เออ ทำช่องให้เนี่ย เออ โดยเฉพาะเลยเนี่ยอ้วน ทำช่องให้เฉพาะเลยเนี่ย ฮะ เอาฟิงฟิง เอาฟิง วันนี้ต้องอาบน้ำได้ละ เนาะ แม่ต้องอาบน้ำให้หนูแล้วล่ะ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีแม่ก่อน มอคค่านี่น่ารักจริงๆ เดินเล่นเดินเล่น เดินเล่นไหนต่อลูก วิ่งเดินเล่นไหน เดินเล่นไหนดี คันนะเนี่ยยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ยอ้วนน่ะ ทำอะไรอ่ะ เดิน เอา ตาเอ๋ เดี๋ยวสิ อ่ะ นอนละ นอนเล่นละ นอนเล่นแล้วล่ะครับ เฮ้ย <laughs> วันนี้จะอาบน้ำแล้วนะ หรือป่ะ ป่ะอ้วน วันนี้จับอ้วนอาบน้ำ ฟิง สปริง กินข้าวป่ะ หิวข้าวยัง ฮะ หิวข้าวยัง หิวข้าวยัง ฮะอ้วน น่ารักจริงๆ นอนเหมือนขนมปังเลยนะหนอนด้วง นะ เหมือนขนมปังเลยหนูอ่ะเอ๊ะ เฮ้ย แมงวันแมงวัน เฮ้ยแมงวัน ต้องได้อาบน้ำแล้วล่ะ เนาะ เนาะอ้วนเนาะ เนาะอ้วนเนาะ คงต้องได้อาบน้ำละ <laughs> แมงวัน แม่เมื่อยอ่ะ มาออกกำลังกายเร็วเร็วมาเร็วลุกมา ลุกมาออกกำลังกายเร็ว มาเร็วเร็วสิ เสียงอะไรเสียง มาออกกำลังกาย เร็วอ้วน มาออกกำลังกายเร็วสิ เร็ว <laughs> นั่นไง เมื่อกี้สฟิงค์ฉี่ไปแล้วก็เลยว่าฉี่ <laughs> อะไร อะไรฮะ อะไรอ้วน ออกกำลังกายหน่อยสิ เร็วออกกำลังกายเร็ว เร็วสิ เร็วออกกำลังกายสิลูก เร็วเร็ว ดูหุ่นซะก่อน เป็นไงจ๊ะ <laughs> หุ่นดีไหมจ๊ะ หุ่นดีนะ อ๋อ หุ่นดีไหมล่ะ นี่ อ๋อ เดี๋ยวแม่จะได้เก็บกวาดแล้ว ยังไม่ได้อาบน้ำทั้งคู่ หาเวลาอาบน้ำกันนะ เน่า ดูอะไรลูก อ้วน กินตับป่ะ เอาตับป่ะ เดี๋ยวแม่เอาตับให้ จ้า <laughs> พอละ นะ มาค่ะ ฮะ